ไปเลยเต็มที่ทำอะไรทำ
ไรเฟิลเหมือนกันไงบันโดเอ้ย เอาฟีเกอร์ไหมฟีเกอร์ฟอลด่านนี้ไม่มีเครื่องบินนี่หว่า
ไม่มีเครื่องบินให้ยิงโว้ย
<laughs>
ไหนรถข้างหน้าไหมให้ทัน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 
เจ็ด เร็ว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 ้
เฮ ยไอ้เหี้ย
โอเคเรียบร้อย
กูปีนแล้ว bye bye เลย
กูปาระเบิดแล้วมันไม่ติดบนรถอะไรอ่ะ
อ้าวเฮียตกรถ oh no
ทำไมกูกด F กูกด F ขึ้น <laughs> กูเห็นกูกด
เฮ้ย
F ขึ้นรถ
ผิดเกมมึงเล่น Call of Duty เยอะเกินไปแล้วเพื่อน
เป็นงี้ทุกครั้งเลยปะโถเอ้ย
โอเคกด F ตี
ป่า
ต้องสำรวจปุ่มก่อน <laughs> แม่งมัวแต่ไปเล่น Call of Duty
มันมีเครื่องบินเป็นเครื่องบินประกอบฉากใช่ไหม
ใช่เครื่องบินประกอบฉากมา ปืนที่ผมใช้เป็น
เอาฟีเกอร์ฟาวยิงครับ
Kar 98K นะครับ
เฮ้ย no scope เปล่า
scope สิ sniper แห่งพงไพร มึงไม่ได้สดเหมือนซีโมไฮฮา
อีโมเอฮา ซีโฮเมฮามาอยู่ในป่าดงดิบมันเป็นไงวะเนี่ย
น่าจะ เปลี่ยนจาก White Death เป็น Green Death อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นไข้ป่าตายวะ
เอาอเมริกาก็เป็นไข้ป่าตายเยอะนะพ่อหนุ่ม
<laughs> ผมตายแล้วจ้ะเป็นไข้
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยญี่ปุ่นเต็มเลยข้างหน้า
โอ้ย ทำได้ยอดเยี่ยมมาก
ผมยิงลม
มันจะเข้าบ้านนู้นไปซุ่มโชคดีนะ
ได้เลยครับ
เฮ้ย
มีคนว่าเฮ้ยทำไมระเบิดควัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันยังอยู่ครับ เฮ้ยยิงทะลุไม้ได้ด้วยสวยงาม
นี่เป็นการต่อสู้ระดับ professional
ยิงสนับสนุน อ๋ออ๋อผมโดนยิง
มีพวกญี่ปุ่นอยู่ฝั่งนู้นนะ
ใช่แล้วโอ้ยรถถัง
นายบังเราโอเค เฮ้เฮ้โผล่หัวมาสิ
เฮ้เฮ้เฮ้
เราจะรอเราเป็นคนมีความอดทนสูงกันนะเราจะรอนานจนกว่านายจะโผล่มาก็ได้
เฮ้เฮ้เฮ้
ให้กูเชื่อฝั่งนู้นกัน
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยหน้านายสิ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โอ้ โอ้นารุโฮโต
เรียบร้อย
โอ้ลืมปิดเฟซ คุ้มกันด้วย
น่ารักเลย
ปิดเฟซ
<laughs> คำสั่งใหม่แล้วครับจ่า <laughs> คำสั่งปิดเควส
เนี่ยวันก่อนพี่ที่รู้จักแม่งทักมา
แป๊บนึง รอ
ปอนนายจะลืมปิดเฟซดูคลิปไม่ได้นะ
<laughs>
มันอยู่ซอกหินนั่นแหละ
ไอ้แว่นลืมปิด ไอ้แว่นลืมปิดเฟซ
มันเป็น signature ของเป็น signature move โอเคดันละดันละดันละมาดันดอง
41 42
บุกน้องมาดัน
เพลงเชียร์เปล่าวะไม่ใช่ไอ้นั่นมันหายไปไหนหมดเนี่ย
เฮ้ยโย่ไอพวกญี่ปุ่นนะ พวกมันอยู่ในป่าอยู่ในป่าพวกญี่ปุ่น
มัน แฝงตัว
จะพกตัวร้าย
แฝงตัวในพุ่มไม้วะ ตัวร้ายในสงคราม
จะพกตัวร้าย
จะรู้จักเพื่อนนายนะเพื่อนนายใส่ชุดสีเทาเป็นตัวร้ายอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลก
ไม่ใช่สีเทา มันชื่อสีฟิลเกราว
สีกากีสีกากี
สีกากีแกมเขียวอะไรเงี้ยโอ้โหเพื่อนนายที่สุดท้ายนายออก
สุดท้ายพวกนายก็ไปด้วยกันไม่ได้
ใช่สุดท้ายนายก็ต้องเลิกลาจากกัน กูตายเลย
เออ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 ตาย
ว้าว that unexpected
วิ่งไม่ออกเลย ปนเงินมากไป
<laughs> กดชิป2ทีใช่ไหมวิ่งเร็ว
<laughs> วิ่งไม่ไปอย่างแท้จริง
Enemy hit ฮิตโตซึเลย
ฮิตเตาสลือ
โอ้โห
น่าอะไรเพอร์ชิ่งเหรอ
เชอร์แมน
เชอร์แมน
ถ้ามีเปอร์ชิ่งกูวิ่งกลับบ้านเลย ไอ้ sniper ตรงนี้ เรียบร้อยข้าศึกล่วงหนึ่ง ข้าศึกล่วงหนึ่ง
เฮ้ยทำไมหลังคาหายไปไหน
หลังคาหายไปไหนใครยิงเราหืมหืมหืมนายมีปัญหาอะไรกับพวกเราหืม
เนี่ยมันแอบยึดบีข้างหลังบ้านแล้ววะแป๊บนึงนะใช่
นายนี้
ขออนุญาต ขออนุญาตเข้าป่า
ไปเราไปเข้าป่าด้วยกัน เพราะเราเหนื่อยล้าแล้วเราเหนื่อยล้าแล้ว
เนี่ยล่าเลยเข้าป่า
เล่นกี่ทีก็เจอแฮกพวกเราเหนื่อยล้าเราเดินเข้าป่า
เขาเดินเข้าป่าไปทำอะไร ฆ่าคอมมิวนิสต์แต่ไม่ใช่โทษโทษ
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้แม่งคนเกิดเมืองเฮ้ย ถ้าอยากเข้าป่าไปฆ่าคอมมิวนิสต์นายต้องเล่น
อ้าวเพื่อนเพื่อนยืนแล้วอ่ะ เพื่อนยืนแล้วอ่ะเพื่อนยืนแล้วอ่ะ
Rising Storm นะ
กินนะ
Oh no
โอ้
contact contact
คอนแทคเกิดมาจากสายลมสองคนระวังด้วย เออ
มาไหน
มันจะมาทางนี้อย่างนั้นแหละเออ นายไม่ได้มาทางนี้อย่างนั้นเหรอ
นานี้
ไอ้โดนยิงตูดยิงตูดในบุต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 
มันใช้อะไรยิงเราวะ กระสุนมึงเยอะจังวะกูก็รอกระสุนมึงหมดอยู่เนี่ยโอ้โหแม่งใช้
เออ
Ten Carbine โอ้โหแม็กอย่างยาว กูก็รอกระสุนหมดอยู่ว่าแบบมันไม่หมดสักทีวะ ปกติวิ่งวิ่งหลบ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 เดี๋ยวกระสุนมันหมดแล้วค่อยยิงสวนแม่ง ข้างในนั้น เอาไอ้เหี้ย
เออไม่โดนสักนัดเลย
ยิงง่ายๆยังวืดเลย อะไร sniper แห่งป่าเมิร์กวูดทุกคน
เออปาเมื่อพูดอะ
ป่าสักเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เร็วสนับสนุนเพื่อน
contact ตรงนี้
โอ้ยจะยิงไม่โดนสักนัดไม่ได้นะ
กินเลือดแป๊บตลับซื้อตลับซื้อ
ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติกับพวกเราแล้วล่ะยิงไม่โดนเลยเนี่ย
เลิกเล่น Call of Duty
โอ้ย
oh no
มันเข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยเหยียบระเบิดตัวเองชิบหายแล้ว
เออ พังโคตรพังเลย
พังมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จุดบีจุดเดียวยึดไม่ได้กระโดดมา3 รอบแล้วนะ
ใจเย็นๆทุกอย่างมันต้องใจเย็นๆเว้ย เฮ้ยนี่เรามา life coach กันดีกว่า
อะไร ไลโคชชิ่ง
เนี่ยการจะทำอะไรนะเราต้องใจเย็นแล้วถ้าหากเราใจร้อนทุกอย่างมันก็จะเร่งรีบ
โอ้อยู่ใกล้แค่นี้ยังยิงไม่ได้เลย
ใช่แล้ว
โถ่เอ้ย
ถ้าเราใจเย็นเราสามารถเล่น Battlefield ให้เหมือนเป็นอาม่าได้ <laughs> ใจเย็นเกินไป
ใช่ ใจเย็นเกินไปว่าเป็นอาม่าเนี่ย
โอ้ข้าศึกอยู่ตรงเขตก่อสร้างเต็มเลย ยิงอย่างแม่นไอสัตว์ดินทั้งนั้น ไอ้เหี้ยเป้านิ่งๆกูยังยิงไม่โดนเนี่ย
ปืน Call of Duty มันยิงง่ายกว่ายิงง่ายกว่ามากเลยอะ
ไปมีข้าศึกอยู่หลังบ้านนี้ บ้านนี้ โอเค
มาแม่งเกมนี้แบบ
โอเคเคลียร์
ยิงยากกว่าเชยเลย
ไปทุกคน กลับไป เรามาเสียเวลาอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วโดยที่กูไม่ได้คิวเลยเนี่ย ไปริมหาดยังมีริมหาดยังมี
ได้ยิง
ได้ยิงแต่ไม่โดน
เออได้ยิงอย่างเดียวไม่โดน
ได้ยิงแต่ไม่ได้คิว <laughs> โอเคเคลียร์ทุกคน move
ไม่มีใครไม่มีใครเห็นเรดิโอเลย <laughs> ยิงทิ้งไปละ
ทำได้เยี่ยมมากทหารเป็นไทยเหรียญกล้าหาญนาย
เฮ้ย สู้กับสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยนะ
ได้แล้วเป็นนักทำลายวิทยุจู่โจม เอา
เป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติ
เฮ้ยมองโลกในแง่ดีถ้าทำลายวิทยุศัตรูศัตรูก็สื่อสารไม่ได้นะเว้ย ช้าก่อนนี่ไม่ใช่เกมอื่น นี่ Battlefield นายไม่จำเป็นต้องสื่อสารเพราะทุกคนเหนือมนุษย์
ใช่แล้วล่ะ นิดหน่อยก็บินได้ละ โอ้ยจมน้ำ
โอ้หัวหนึ่ง มีจิฮะหรือชินุเนี่ยแหละปืนเล็กหรือปืนยาวปืนยาวโอเคจิฮะ
โอ้ย บ้าจริงโดนปืนเคาน์เจอร์ยิงตาย
ปืนอะไรเคาเจอร์
P08 ครับ
มีเพื่อนเราโดนมีดเสียบ
ใครบังอาจใช้ P08 ฆ่าฉัน จะเอาคืน10 เท่า
เฮ้ยนอนนานไหมฮะกระดึบนานเหลือเกินนะ เฮ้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 ฉันเห็นอะไรบางสิ่งนะ
โอ้ย <laughs> ชีวิตจะเศร้าไปไหนเนี่ย เดินเดินล้มล้ม
ดมดมเลินเลิน
หมอจ๋า หมอจ๋าหมอหายไปแล้ว
ถึงชีวิตจะเศร้าแล้วคิดถึงเราเธอไม่เศร้าแน่นอน
เฮ้ย มุกเสี่ยวอย่างนี้นี่ฆ่าศัตรูได้ไหมเนี่ย
เย่ เฮ้ยดูคิวผมซะก่อนพ่อคุณ ไอสัตว์
โอ้ย บูดพอๆกันเลย
เราเสียจุดบีอีกแล้วไม่ทราบว่าคุณเล่นอะไรกันอยู่
ไม่มันไหลเข้ามาข้างหลังอะ
เฮ้ย โอ้โหมิกกี้เมาส์พวกเราชิบหายแล้วโอ้โห
โอ้เรากำลังจะตายด้วยปืนใหญ่อวกาศ
โอ้โห โอ้โหดีมากมิกกี้โอ้โหรถถังมาไอสัตว์
มินนี่เราสั่งมามินนี่
โดนัลโอ้ ยาฮูฮุย
ใครเหยียบหางหนู มิกกี้เมาส์ในสนามรบ
ให้ตายเถอะ sniper แห่งพงไพร
กลายเป็นหนูแล้ว
เฮ้ยเรายังไม่ได้เป็น sniper แห่งพงไพรเรายังไม่ได้ซุ่มแบบซุ่มใต้ต้นไม้อะไรอย่างนี้เลยไอสัตว์จุดบีอีกแล้วเหรอ
rocket jump เกมนี้ rocket jump มัน Team Fortress ได้ป่าวะ
ช้าก่อน เฮ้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 
พวกมันอยู่ไหน กด Q ไหม
โอเคเราไม่ได้พก
heartbeat sensor ไม่มีวะ
heartbeat sensor มา
ปี๊บ ปี๊บ
โคตรขี้โกงไง
มึงอาเขตจ๋ามาก ชอบที่แยกข้างบนข้างล่างไม่ออกเลย
หมุน
heartbeat sensor
ถ้าหมู่นี้ไอเดียตันมากเลยนะคือปกติเวลาผมทำคลิปอะไรเงี้ยจะแบบ จะพยายามคิดอะไรที่มันแปลกๆอะไรเงี้ย แล้วสมองตันแล้วอ่ะ
นี่ไงมันก็ของเดิมๆอ่ะโอ้
นายโดนสิ่งใด
Sniper แห่งพงไพร
บรรยากาศนี่เป็นการโดน sniper ระหว่าง ผู้พันอาชิการุและไอแว่น กูยิงอะไรเฮ้ยเฮ้ยข้าศึกมาเฮ้ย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  ทุกคน
ไหนมาทางไหน มาทางไหน
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละมึงยิงอะไร
เอ้ย พวกเดียวกัน <laughs> อู้เต็มเลย
โอ้โน ต้นไม้ช่วยลูกด้วย
<laughs> นั่นก็นั่งบนเรือให้เพื่อนสปอล
โอเค
ร้อยครอบครัวสุขสันต์เกิดครบทุกคน
เฮ้ย มึงมาไงเนี่ยหึ เชียร์ชิบหายแล้วหลบกัน
เรือเราใช่ไหม เฮ้ยมันเอาจุด C แล้ววะงั้นเราจุดเอาจุด E มัน
เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วมึงพกมากี่ลูก มึงพกมากี่ลูกหึแหม <laughs> Sniper แห่งพงไพร แม่ง เมื่อกี้ยังเนียนเนี่ย <laughs> Battlefield เป็นเกม stealth นะครับ เฮ้ยนายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
มีเพื่อนจอดเรือให้เกิดก็เลยเกิด
โอเค cap ไปนะกูไปวางจุด spawn ก่อนโชคดีทุกคน Spawn beacon deploy ไอ้สัตว์คามิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คามิ ไอ้เหี้ยทำเรือญี่ปุ่นมาล่ากูแล้ว
คาบายเข้าหัวทุกเม็ด ถอยก่อน
โอ้กูยอมก็ได้คามิอย่า คามิปล่อยเราไป สงครามมันโหดร้าย
สงครามโหดร้าย ความรักก็เช่นกัน เออ
แต่ความรักมันไม่ฆ่านายด้วยอลิสกะ
โอ้ย มันฆ่าฉันด้วยไท11 LMG เฮ้ยเราได้หมดเลยนี่ป่ะ มันแพ้ตรงไหนเนี่ย <laughs> ทำไมเราไปตรงไหนก็ตายวะ
อยู่นิ่งๆสิพ่อหนุ่ม ไอสัตว์ยิงไม่โดน เออโดนสักที
จ้า
<laughs>
มันอยู่ใกล้แค่นั้นนะ
เออ แม่งเอ้ย
ตาบอดกันหมดแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้
รถถังโอ๊ย
ย
ฮาจิ
เฮ้ยกำลังซ่อมรถถังเลยนั่นไง
สกอร์ดีสกอร์เลขสวยเฮ้ย
โอ้ no
เนี่ยเงียบๆจุ๊ๆไม่มีใครได้ยินไม่มีใครเห็นทั้งนั้นแหละ เงียบไว้สหาย
Sniper แห่งพงไพร
ไว้
โอ้โอ้
โดนคาบายโดนคาบายตุดเหรอ
ใช่
มันมาทางนี้หรือเปล่า
ซูน Thank you my friend
ด่ากูมาละ
ถล่มมันให้ราบถล่มมันให้ราบ เออ Sniper
รถถังมา รถถังมา
ล่ะ นิเกลันไดโย ระวังมี sniper อยู่ข้างหน้ามึง หมอบลงไปเลยหมอบลงไปหมอบไปในพุ่มไม้อะ พุ่มไม้สีเขียวเนี่ย
เออ
เร็ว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  sniper อยู่ข้างหน้ามึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ no
เออ มันก็หมอบเหมือนกัน <laughs> หมอบอยู่ยากข้างหน้าเรา
ไอสัตว์
รถถังมา พวกเราโดนปราบปราม
ให้ตายเถอะ แผนการพงไพ Mark หนึ่งไม่สำเร็จ
มาร์คสองเลย ยุบยุบยุบ
ฉันมีแผนแต่แผนของฉันไม่เคยได้ผล <laughs> วิ่งไปกับเพื่อนเนี่ยแผนเป็นแผนที่ดีที่สุด
เอ้ย เพื่อนเราตาย
กูยิงอะไรเนี่ย เป้าหมายวิ่งมาตรงๆกูยิงดิน
ดักไงดักเผื่อมันหมอบ
ระวังพวกเสือหมอบแมวเซาด้วย
เฮ้ย นายจันดักงูแมวเสาเอ้ย
พวกนายรออะไรแล้วเอาระเบิดไปเลยสแปม
ดีจริงๆเลยนะมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลา โอ้ยสไนอีกแล้ว ฝั่งฝั่งขวามือเนี่ยสไนไม่ขาดเลยมีตลอดเลย <laughs> อยากเป็นเจ้าพงไพรไปตรงนู้นได้ครับ
ไม่เนี่ยมันต้องหาที่ซุ่มดีๆอ่ะ ไม่งั้นมันก็ยิงเราได้ตลอด โอ้ Come together right now oh me
เพื่อนเราไม่เข้าไปอีได้ไงวะ ใครมีบาซูก้าไหมเอาไปยิงแม่งเลยที่โอ้อยู่อย่างไกลเลย
เรียบร้อยสวนกันในสัตว์ อาโนสุมิมาเซงเมดิกาลิมัสกา กูเป็นอเมริกันนะ Hey where's our medic There's a medic over here
ไปเขาไม่เด็ก โอ้ตายปุ่นที่แบบ <laughs> หมอนี่แบบ <laughs> ไม่มีเนียบายอะเนียบายมันโล่งมาก
ถ้า Nier Auto ถ้าส่วนถ้า Nier Automata เป็นเกมญี่ปุ่น
กดแท็บที่มันมีหมอเปล่า เอ้ย ขาดีๆนะเว้ย
ตูดสิ
ขาสิ
มันวิ่งมาแล้วตูด
ขา บอกว่า ขามันก็ตอกมันตอกกับตูดมันใกล้กันนิดเดียว
<laughs> ก็ได้ก็ได้ยอมก็ได้
นี่ ไฟโน เฮ้ยโดนด้วยว่ะ
เมียน ฮ่าฮ่าโฮ
เฮ้ยโหดจริงบาซูก้าโหดจริง
ฮ่า ฮ่าฮ่าโฮฮ่าฮ่าโฮ
บาซูก้าโหดจริงโอ้ย
แล้วมึงก็เป็นวุ้น
มันยิงต้นไม้ มันยิงหมอด้วย ไอ้ยุนมันยิงหมอ
I have fallen
And I can't get up
เฮ้ยมีญี่ปุ่นถือมีญี่ปุ่นเป็นวีฟไม่ใช่ญี่ปุ่นเป็น
บัตร ทำไมวะ
ใช้ดาบคาตานะไล่ฆ่าคนอยู่
เฮ้ย เอาคาตานะประเทศเราไปให้มันกินแล้ว เฮ้ยทำไมมีรถถังข้างหน้าข้างหลังเลยวะเราโดนรถถังล้อมเหรอ
Oh no นิก oh no มินนะเอ้ย everyone ชอบลืมตัว คิดว่าผมเป็นนิส ทำไมญี่ปุ่นมันมี LVT วะบอกกูทีสิ มึงอะไรมึงอะไร มึง
ไม่เลย
ไอ้ไน
ญี่ปุ่นถือ STG
ท์มาช่วยกูเร็วกูยืนอยู่บน LVT เนี่ย
โอ้ย
มึงอะไรทุกคนฆ่ามัน ฆ่ามัน
หมอหมอ
ฆ่ามัน
หมอ ผมจะตายแล้วโอ้ย
หมอ
ไหนว่าปอนอยู่นู่นใช่ไหม
อ่ะมันเหลืออีก 2 ทีมันก็ตายแล้วกระทืบมัน
มันขโมยรถถังเรา มันมาได้ไงเนี่ย
ทุกคน ทำไมญี่ปุ่นถึงมี LVT ใครเป็นคนปล่อย เนี่ยมันอยู่ใต้ตีนพวกกูเนี่ยมึงใช้ทุกอย่างยิงใส่มันอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว
ใครปล่อยมันเข้า
อีกทีเดียวไหน
เอาไรเฟิล grenade ยิงอยู่ไหน
เดี๋ยวเข้าไหนญี่ปุ่นมาแล้ว โอเคยอดเยี่ยม
เอาไรเฟิล grenade ยิงไม่เข้าอ่ะ
กูชาร์จใส่อะไรเนี่ย ม็อบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาข้างหลังมาข้างหลัง
ม็อบ ฮึบ แฟร่ออก นี่เราเล่นเกมกันเหมือนเล่นจริงๆอะ คิวเดสกูเละเทะเลยเนี่ย
เล่นเกมหรือเป่ากบ
เฮ้ยฉันเป่ากบแพ้ตลอดนะพูดแล้วจะหาว่าคุย
ยุคนี้ก็รู้จักไหมเป่ากบคืออะไร
ผมไม่ไหวแล้วนะ ญี่ปุ่นเหรอ ญี่ปุ่นเหรอ ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> นั่นมันดาบปราบวีบ
เมื่อได้ลิ้มรสเลือดพวกวีฟแล้วมันจะไม่สามารถหยุดยั้งได้อีกต่อไป
ไม่ไหวจริงเลยที่อาวุธนี้เนี่ย น่าจะมีทุกเกมที่เป็นเกมสงคราม
บ้าเอ้ยอย่าเลยกูไม่อยากให้โพสคริปตัมมี ขอกูเล่นอย่างสงบสงบ
<laughs> เจอคนถือดาบคาตานาวิ่ง
เอ้ยแต่วันนี้หงุดหงิดจริงนะเล่นโพสคริปตัมแล้วแบบ วิ่งเข้ามาในบ้านใช่ไหม แล้วเจอศัตรูเว้ย
เออ
กูก็จะเอาเป็นว่าหน่วย SS เป็นใส่ .cc เลยกูก็จะเอาปืนทุบใช่ไหมวิ่งเข้ามาข้างหลังกูลืมไปกูเล่นโพสคริปตัมไม่มีปุ่ม melee
<laughs> แล้วเวลาเจอกันระยะใกล้ทำไงสวัสดีกันเลยใช่ไหม
ก็สวัสดีก็รัวปืนเอา ถ้าเราเสียจุด A เลย
ถ้าปืนลูกหมดอ่ะ
ก็มีทางแก้คือติดดาบปลายปืนซึ่งปุ่มแทงคือ Caps Lock โอเคชนะแล้ว
แล้วทำไมมันไม่ทำให้เมลีได้วะ
เฮ้ยแต่เกมมันสนุกอะ <laughs> ชอบกว่า Battlefield อะ
เลียวเวอร์เวอร์ อุ้ยมีพัดด้วยร้อนแล้วครับ
<laughs> อากาศมันร้อนเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยนะ
เอามาพัดไล่ยุงอะ ทำไมธงเป็นธงคนอย่างนั้นนะ
มา
ธงบนพัดอะ